เอาเนี่ย โอ้ยอย่างมา นี่นะ โอ้ยคือ พี่ก็มาซ้อมนี่อ่ะมาซ้อม สนามไม่ค่อยซ้อมแล้วอ่ะสนามไม่ค่อยเล่นแล้ว เอาคือไกลจ้ะ ทิ้งคำกัน งามหมด
โอ้ยตรงไปทางนี้
เสียดายป่ะครับเลย คิดว่าจะแกนขึ้นมาแค่นี้เพราะมันเลยออกไป สามเท่า นี่แหละของแท้ครับของแท้ ของแท้ของแท้จับมือเนี่ยเนี่ยจับมือเนี่ย ของแท้ของแท้ของแท้
มาแม่เฒ่าความแกว่าฉันบ่กล้าให้
โอ้ย ไม่เถ่าปล่อยนะขันมันไม่เถ่าเทียมันหายอยู่ ไม่เถ่าปล่อยไม่ได้มา ป้าหนูไม่มาเลย ต้องตีทิ้งไงลูกพี่ไม่ตีทิ้งไม่ได้นะตีทิ้งไม่ตีทิ้งเสียเยอะนะ ขาตั้งกล้องผมสั้นปะ มันมองเหมือนใกล้นะแต่ มันมองมันใกล้นะแต่มันไกลนะ บอกเลย ไกลมากแต่มันมองมันใกล้
โอ้ยไหล
10 กว่าเมตรสนาม13 เมตรอ่ะ เป็น10 เมตรแล้วอ่ะ ต้องตีอ่ะ ลูกพี่ทำงานลูกพี่แม่นั่น ผมไทย มันเข่าสั้นมันจะสั้นได้บ้า <laughs> ส้นตัวเองมา ตีทิ้งไปตีทิ้งไปเสียแต้มเยอะนะ
ตีไปตีไปได้ ถึงลูกไม่ออกก็ได้เราแบบ ลูกออกไม่เยอะหรอก มาเราได้อยู่
ไปกินสวนมา สวนมา
ลูกไม่เรียนแต่ตอนนี้43หรอ
เขาเดี๋ยวสิ ดูนะครับดูสวนครับ โอ้มาเสือก อย่างปะ นี่แม่ โอ้คือขั้นเฉียวแต่ว่า <laughs> โอ้ขั้นเฉียวแต่ว่า <laughs> ตีพอถึงพลาด มันเป็นตะพลาดนะ โอ้ พลาดหอสองลูก มันเป็นไปได้ไงปะ บ่เสียเปรียบหรอกตะกี้
ได้ครับ วิ่งบอลเนี่ย
บ่เสียเปรียบเสีย
ที่เหลือเม็ด ต่อไหมป่ะ
ลูกพี่เหลือสองบีเหลือสองเขาเหลือ บักยัดเลย เหลือสี่สี่ ตาโทษเอง สองลูกงนขิมไปเองเนี่ยเอา ลูกไม้ครับมันผาด นั่นห่วงเนี่ยห่วงเนี่ย ครับ
ไปแม่ลุงดำให้มันเข้าใกล้ๆเลย มันใส่ลุงดำปะ
ผมตีพลาดเลยครับ ไอ้กิม ยาเดี๋ยว
ลุงดำไม่เข้า
ไอ้กิมแหมยาวกันเพราะว่าเพิ่นตีรับหลาย เขากันลุง บิ๊กเหลือกี่ลูก
เข้าใกล้ๆเลย
เหลือสอง เหลือสามเขากับเขาเหลือสามวะ เอาเหลือสี่เอา เหลือสี่เหลือสี่ผมตีพลาดสอง ตะกี้มาแม่ ตีรับสองเลย เรียบร้อยตะกี้ดีมากดีมาก อ่ะบิ๊กตี ตีได้ตีได้ เอา ตะกิม เจ้าต้อง ทำงานละตรงนี้ ไหนบ้านโอ้ไม่ได้ ทำงานซ้ำเข้ามาเอาแต้ม มาตรฐานมาตรฐาน น้าจิมจะเข้ามาเอาแต้มครับน้าจิมกับผมกับยาวครับ สบายสบายนี่ ผม นี่ <laughs> สูงนิดนึงส่วนหนึ่ง
มีประโยชน์หน่อย
แต้มสอง อันนี้สองเป็นสาม สามแต้มสุดยอดครับสุดยอด
อะไรของมันไงกว่า
สามเป็นเจ็ดเลยเนาะยัง เจ็ด